โควิด สิบเก้า กระทบเกษตรกรสวนแตงโมไม่สามารถที่จะนำผลผลิตออกสู่ตลาดจำหน่ายได้ เปิดขายจากสวนในราคาถูกกิโลกรัมละ สองถึงสาม บาทประชาชนทราบข่าวแห่อุดหนุนกันเพรียบนำไปมอบให้โรงพยาบาลสนามต่างๆในจังหวัดกำแพงเพชร เกษตรกรชาวสวนแตงโมได้รับผลกระทบหลังจากที่ผลผลิตพร้อมที่จะออกสู่ตลาดแล้ว แต่เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่สามารถที่จะนำผลผลิตออกสู่ตลาดจำหน่ายได้ ซึ่งปกติผลผลิตแตงโม จะถูกนำส่งไปจำหน่ายยังตลาดขายส่งที่กรุงเทพมหานคร คุณวิริยะนครจันทร์อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ที่ สี่ บ้านโพสวัสดิ์ ตำบลสะแก้ว อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแตงโมเปิดเผยว่า จากปัญหาดังกล่าวจึงได้เปิดสวนเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรได้รับประทานผลแตงโมในราคาถูกคุณภาพดีกิโลกรัมละ สองถึงสาม บาทสามารถเดินทางไปเที่ยวชิมกันได้ที่สวน ซึ่งขณะนี้ผลผลิตออกเต็มที่ในจำนวน ห้าสิบ ไร่ หลังจากประชาชนทราบข่าวเกษตรกรสวนแตงโมประสบปัญหาด้านการส่งออกจึงเดินทางมาซื้อผลแตงโมกันจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปรับประทานและนำไปมอบให้โรงพยาบาลสนาม เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามตามสถานที่ต่างๆ หากไม่ทราบเส้นทางสามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถาม คุณวิริยะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ้าของสวน
แตงโมชุดนี้ก็ทำมาก็ ประสบปัญหาโควิดนี่แหละครับ พอดี ตลาดมันปิดหมดก็ส่งออกไม่ได้เลย
อะฮะ
เพราะว่าเราส่งไปแม่ค้าตามตลาดเขาก็ รับไปเขาก็ไม่รู้จะขายใครอะเพราะว่าคนตอนนี้คนติดโควิดกันเยอะก็เลย ไม่มีคนซื้อเขาก็ปิดตลาดเขาเราก็ไม่สามารถส่งได้
อะฮะ ปลูกกี่ไร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผมปลูกไว้ห้าสิบไร่อะแปลงนี้ยี่สิบไร่ตัดแปลงนี้ยี่สิบไร่ก็ไม่ได้ส่งเลยครับ ก็มีแต่ว่า
อืม
ความช่วยเหลือจาก เกษตรตำบลมั่งอะไรมั่งครับ ช่วยกัน บอกประชาสัมพันธ์ชาวบ้านให้มาช่วยซื้ออย่างเงี้ยครับ
อ่าตอนนี้มีมาซื้อถึงสวน
ก็ มีคนเข้ามาซื้อถึงสวนเรื่อยๆครับ วันนึงก็ตอนนี้ก็ พอขายได้
ครับ
ได้จะได้ทุนคืนนะถามว่าได้ทุนคืนไหมถามว่ามันก็ไม่ได้แล้วครับ ได้แต่มันไม่คุ้มกับที่เราลงทุนไป เพราะว่าลงทุนไปก็ไร่แล้ว
อ่า
ประมาณแปดพันครับ
แต่ก็ดีกว่าที่ปล่อยให้เสียเลย
แต่ก็ดีก็ปล่อยว่าเสียไป ไม่ได้อะไรเลย
อ่า
<laughs> ทุกวันนี้ก็ต้องทนทำไปครับ ไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่เนี่ยครับ
ตอนนี้ขายกิโลอยู่แล้วสองบาทสามบาทเองครับ จากสวนเลยครับ
อืม
เขาก็มาซื้อกันในสวนเรา
คาดว่าผลผลิตกี่ตันเนี่ยครับใน
ผลผลิตก็อยู่ที่ อันนี้มันก็กระทบเพี้ยตอนเล็กนิดนึงครับ มันก็ได้อยู่ ไร่ละประมาณสองตันนะครับ โดยปกติถ้ามันไม่กระทบอะไรเลย มันก็จะอยู่ที่ไร่ละสี่ถึงห้าตัน
แต่เห็นคนมาซื้อก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ก็ <laughs> แต่ชื้นขึ้นมาหน่อยครับ ก็ถือว่าถึงจะขาดทุนก็ขาดทุนน้อยหน่อยครับ แต่ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย